สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ช่องของเรา ByVeerawan Channel นะคะ วันนี้ก็มีลายตกแต่งหูจับมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก็ก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปเนี่ย ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเรานะคะ ByVeerawan Channel อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาเราอัปเดตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใบนี้ที่เราเอามาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย มันจะเป็นตะกร้าไซส์ไซส์จิ๋วนะคะไซส์ไซส์เล็กตัวนี้จะเป็นไซส์เล็ก แล้วเชือกที่เราใช้จะเป็นเชือกเบอร์สี่จะเป็นเชือกเส้นใหญ่ ตัวนี้เราจะใช้เชือกสีเขียวหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็สีครีมอีกสองเส้น ซึ่งความยาวตรงนี้จะไม่ค่อยได้วัดนะคะ เพราะว่าจะใช้เชือกเศษมาทำแล้วใช้วิธีต่อเชือกเอานะคะ เพราะว่าตอนนี้เชือกเศษของเรามีเยอะเนาะดังนั้นจะทิ้งก็เสียดาย ดังนั้นเราสามารถนำมานะคะนำมาประยุกต์นำมาดัดแปลงนะคะ มาตกแต่งหูจับได้เลยนะคะ อ่าตอนนี้เมื่อเราสอดเชือกเข้าไปแล้วตรงกลาง เราก็จะพันตัวหนอนนะคะ พันตัวหนอนไปสองครั้ง เราจะเฉียงไปด้านไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แล้วเราก็จะนำเชือกสีครีม สีครีมมาอีกสองเส้นนะคะ ตอนนี้เราจะใช้เข็ม แทงลงไปด้านข้างนะคะ จากนั้นเราจะใช้เชือกสีครีมสอดลงไป จากนั้นก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวานะคะ ให้ดูคลิปตามไปเลย ความยาวของเชือกเหมือนที่บอกไปนะคะ จะใช้เป็นเชือกเศษที่เราตัดทิ้งจากตัวตะกร้าใบก่อนๆของเรานะคะ เพราะว่าตัวนี้เราสามารถเสริมเชือกเข้าไปใหม่ได้นะคะ ตอนนี้ใช้เข็มจิ้มลงไปเลยด้านข้าง เราจะใช้สีครีมเป็นเส้นหลักก่อนนะคะ แล้วก็สีเขียวเป็นเส้นพัน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูคลิปตามเลยนะคะ ตรงนี้เราจะใช้สีครีมเป็นเส้นหลักก่อนนะคะ แล้วก็ดึงสีเขียวลงมาพันตัวหนอน พันไปสองครั้งนะคะ สำหรับลายนี้เราจะใช้เชือกอยู่ที่สามเส้น สีครีมสองเส้น แล้วก็สีเขียว อ่า หนึ่งเส้นนะคะ พันตัวหนอนไปสองครั้ง ทั้งสองเส้นเลยนะคะ ฝั่งขวาเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ โดยที่สีครีมจะเป็นเส้นหลัก แล้วก็สีเขียวเส้นที่เหลือนะคะ จะเป็นเส้นพันเหมือนเดิม พันเสร็จ พันสีเขียวเสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็จะเริ่มที่สีครีมนะคะ ตัวนี้อธิบายไม่ถูกเนาะ มันจะพันแค่สองครั้ง อ่า เส้นฝั่งขวาเฉียงมาฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายเป็นเส้นพัน เส้นที่สองสลับกันนะคะ ฝั่งขวาเป็นเส้นพัน ฝั่งซ้ายเป็นเส้นหลักนะคะ มันจะสลับกันไปมา มันจะเป็นลักษณะไขว้กัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะคะ ดูภาพด้านซ้ายมือประกอบเลยนะคะ มันจะสลับกันลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราพันตรงกลางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงเชือกสีเขียวนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง ดึงขึ้นมาพันลักษณะนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นคล้ายๆกับกากบาทนะคะ พันเข้าไปสองครั้งเหมือนกันทั้งสองเส้นเลยนะคะ ตัวนี้พันเข้าไปเลย ฝั่งขวาก็จะทำเหมือนกัน ดึงเส้นสีเขียวย้อนมาเลยนะคะ ดึงเส้นสีเขียวขึ้นมาพันกับเส้นหลักสีครีมเลย ตรงนี้นะคะ อ่า เราจะพันเส้นบนสุดก่อน สองครั้ง แล้วก็เส้นที่สองขนานกันไปเลยนะคะ สองครั้งเหมือนกัน สำหรับท่านไหนที่ไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือหากว่าอยากจะคุยรายละเอียดที่มันลึกลงไปกว่านี้นะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองสี่ นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะขั้นตอนการล็อกเชือก อ่า หรือว่าล็อกลายให้ติดกับตัวหูจับนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม สำหรับลายนี้เราจะใช้วิธีไขว้ด้านล่างเลยนะคะ ใช้สีครีมไขว้ด้านล่าง หรือว่าเป็นตัวกากบาทด้านล่างของตัวหูจับเลยนะคะ โดยที่จะไม่สอดลงกับตัวตะขาบ หรือท่านไหนจะสอดตอน อ่า ตรงขั้นตอนเชือกสีเขียวก็ได้นะคะตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะไขว้เชือกด้านล่างหูจับนะคะ จะไม่ได้ล็อก จะไม่ได้ใช้เข็มนะคะ ทิ่มลงไปด้านข้างของตัวตะขาบ เมื่อเราไขว้แล้วนะคะ เราก็จะพาดขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้ แล้วก็ดึงเชือกสีเขียวนะคะ ขึ้นมาพันได้เลยเมื่อเราพันตัวหนอนของสีเขียวเสร็จแล้วนะคะ ครบทั้งสองเส้นทั้งสองฝั่ง เราก็จะมาเริ่มทำตัวไขว้กันตรงกลางของสีครีมเหมือนเดิมนะคะ เหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ ขั้นตอนของการไขว้ก็ให้ท่านผู้ชมดูคลิปตามไปเลยนะคะ เมื่อเราพันสีครีมเสร็จแล้วนะคะ ตรงขั้นตอนนี้ ก่อนที่จะขึ้นมาพันเนี่ย ท่านไหนจะล็อกเชือกนะคะ ติดกับตัวหัวจับก็ได้ โดยที่ใช้เชือกสีเขียวนะคะ สอดลงไปก่อนจากนั้นก็ดึงย้อนขึ้นมานะคะ ตอนขั้นตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นมาพันกับเส้นสีครีมนั่นเอง ตอนนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ สามารถดัดแปลงได้ ตรงนี้เราก็จะทำลายสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะนี้จนมันเต็ม ตัวตะขาบนะคะ จนถึงอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยว จะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูคลิปตามไปเรื่อยๆเลย แล้วก็จะมาให้ดูอีกทีนึงตอน จบอีกทีนึงนะคะ ว่าเราจะต้องล็อกเชือกแบบไหนนะคะ อขอฝาก นิดนึงนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์กับทางช่องของเรานะคะ เราก็จะมีสอนทั้งหลักสูตรของตัวตะกร้านะคะ แล้วก็ กระเป๋านะคะ ทั้งสองแบบเลย ตัวนี้ท่านไหนอาจจะนำไปทำเป็นพานนะคะ สานเป็นพานหรือว่าเป็น ที่ใส่แก้วน้ำนะคะ หรือว่าแก้วเยตินะคะ ก็ตัวนี้สามารถ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีทั้งหมด เก้า ขั้นตอนนะคะ เราจะเริ่มสอนตั้งแต่การวัดเชือกเพื่อพันโครงนะคะ จนขั้นตอนสุดท้ายการลงน้ำยาเคลือบนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ที่ทางช่องของเราเนี่ยจะมีคลิปทั้งตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวตะกร้านะคะ ถ้าหากว่าท่านไหนอยากได้ลายไหนเนี่ยสามารถ แอดไลน์เข้ามาคุยนะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ ถ้าหากว่าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องทางการเรียนออนไลน์ด้วยละกันนะคะ อ่าตอนนี้ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะมา จบให้ดูนะคะว่าจบวิธีไหนนะคะ ตรงนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ พันสีเขียวเสร็จปุ๊บสองเส้น อ่า เสร็จ เชือกสีเขียวตรงกลางนะคะ สีเขียวตรงกลาง พันตัวหนอนเข้าไปสองตัวนะคะ เหมือนตอนที่เราเริ่มต้น ส่วนเชือกสีครีมด้านข้าง ให้เราดึงเชือกมานะคะ พาดมาว่ามันตรงกับตะขาบตรงไหน ก็ให้เราใช้เข็มนะคะ จิ้มลงไปแล้วใช้เชือกสีครีมทั้งสองเส้นนะคะ สอดลงไปเลย สอดลงไปทั้งสองเส้นเลยนะคะ ในรูเดียวกันเลย จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดปลายเชือก ให้เหลือประมาณสัก สองถึงสาม มิล แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนปลายนะคะ ตัวนี้ก็คือเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็สอดเข้าไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สีครีมทั้งสี่เส้น ส่วนสีเขียวเราก็จะสอดตรงกลางนะคะ สอดลงไปตัดปลายเชือกใช้ไฟแช็กลนปลายเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตลายให้ใหม่อีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ